สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบานะคะฮักแฮงสไตล์นะคะ วันนี้เบาก็มากับท่ามกลางสายฝนอันชุ่มฉ่ำนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะเบาก็อยู่กับ สายล่าบอนสีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ทอมด้านในกันเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมอะไรไปดูอะไร ตามเบามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหา เจ้าของสวนกันเลยนะคะว่าวันนี้ พี่ทอมจะมีอะไรให้เราชมกันบ้างนะคะ นู่น พี่ทอมอยู่นู่นเดี๋ยวสวัสดีพี่ทอมก่อนเลยนะคะโอเคอันนี้คือเจ้าของสวนพี่ทอม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เคยเจอกันแล้ว
ครับผม
นะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ขอมาอัปเดตที่สวนหน่อย
ครับ ได้ครับผมได้ได้ได้
ว่าตอนนี้มีอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมบ้าง
อืมครับผม
ตอนนี้มีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างคะ
มีลูกไม้ตัวใหม่
ลูกไม้ตัวใหม่
ครับ
ตามไปเลยดีกว่า
ที่ทำไว้ที่ปีที่แล้วที่น้องบาวเคยมาดู
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นมีอยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูตอนนี้มีเท่าไหร่
ตามมาเลยค่ะทุกคน ไปดูความสวยของน้องกัน แล้วก็ตอนนี้
ทางนี้ดีไหม
น้องมีจำนวนแล้วนะคะ ตามมากันเลย
แฉะนิดหน่อย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ทุกคนบอนสีเขาก็จะเริ่ม
<laughs> ใช่ครับ
สดชื่นชุ่มฉ่ำสวยงาม
ฤดูนี้ทำไม้ค่อนข้างที่ว่าจะโอเค
โอ้
ไม่ร้อน
ว้าว โอ้โห พี่ทอมตรงนี้คืออะไรคะ
เป็นลูกไม้ที่ทำไว้ที่ปีที่แล้วอะครับ
โอ้โห
ที่ว่ามีต้นเดียวที่ตอนที่ช่องมาถ่ายทำ
ค่ะ
แล้วผมก็ทำไว้
คุณผู้ชม มาดูเลยนะคะ ความหวานนี้บอกเลยว่าน้ำตาลยังอายเลยนะคะ พี่ทอมคะตัวนี้เขาจะมีชื่อหรือยัง
อ๋อกำลังจะยื่นจดทะเบียนครับผม
กำลังจะยื่นจดทะเบียนนะคะ คุณผู้ชม กระซิบนิดนึงได้ไหมว่าเขาจะมีชื่อว่าอะไรคะน้อง
เพชรพลอยชมพูครับ
เพชรพลอยชมพูนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ชมหน้าไม้กันอีกใกล้ๆสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาเป็นลักษณะ ดีเทลเขาเป็นยังไงคะพี่ทอมช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังสักเล็กน้อยนะคะ
จะเป็นประเภทบอนใบยาวครับผม
เป็นประเภทบอนใบยาวนะคะ
ครับใบยาวบอน เป็นไม้ป้ายไม้ป้าย
นะคะ เป็นลักษณะพื้นใบสีเขียวป้ายสีชมพูเข้ม
ครับเป็นไม้ป้าย
ๆนี่นะคะ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสวยงามมากๆจริงๆนะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขาเนาะ
ครับ
โอ้โห ทุกคน วันนี้นะคะ วันที่เรามาคือฝนตกนะคะ แบบฟ้าครึ้มๆหน่อย แสงอาจจะไม่ชัดเท่าตอนที่เวลาแดด แสงแดดเขาสาดตรงมาตรงนี้นะคะสีเขาจะได้ชัดมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ทุกคนดูนะคะ เราอยากจะให้ชมใกล้ๆเลยนะ ดูสีสัน นี่ขนาดแสงไม่มีนะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือสดมากเลยนะ ฝนตกช่ำๆกันแบบนี้เลยนะคะ แต่สีชมพูน้องให้มาแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่
สวยมากพี่ทอม แล้วฟอร์มเขาเป็นไม้ที่แบบ ไม่สูงมากนะ
ไม่สูงครับเป็นไม้เตี้ยแล้วให้ใบดก
โอ้โหให้ใบดกจริงนะคะ
ให้ใบดกมาก
คุณผู้ชม อันนี้เป็นจอมที่เขาผ่าไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่จอมครับ สองต้นนี้เป็นลูกของต้นที่บาวเคยเห็น
อ๋อ อันนี้คือเป็นหน่อของเขา
ไม่หน่อ
เป็นต้นลูกเลย
ผ่าเลยครับ
ผ่าเลย
ผ่าชุดแรก
อ๋อ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ คุณผู้ชมนี่
อันนี้ผ่าชุดแรก
โอ้โห แล้วดูความสดแบบนี้นะคะ ให้ดูกันชัดๆอย่างนี้ ดูแต่ละต้นทุกคน นี่นะคะ เขาป้ายมาแบบนี้ทุกคนอยากจะให้ดูสีชมพู ชมพูคือชมพูแบบ เข้มๆนะ
ครับ
ชมพูแบบจัดเต็ม 100% แบบนี้ทุกคน
ชัดเจนดี
ชัดมากนะคะ น้องมีชื่อว่า เพชรพลอยชมพูนะคะ คุณผู้ชมหน้าไม้แบบนี้นะคะ ชื่อนี้ จะมาแล้ว
ใช่ครับ
กำลังจะจดทะเบียนจำนวนมีพร้อมนะคะ หน้าเสถียรแล้วนะคะ นี่จากสวนสายล่าบอนสี นะคะ ดูนะคะ คุณผู้ชมความสวยของแต่ละต้น ต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้คือต้นแม่ของเด็กๆกลุ่มนี้ใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ ใช่ครับเนี่ยแม่เขา
สวยมากนะคะ คุณผู้ชม รอบที่แล้วที่เรามาน้องยังแบบไม่ขนาดนี้ คลิปแรกที่ยังไม่โดนทำจำนวน
ใช่ต้นเนี้ยต้นเดียว
คือต้นเดียวนะคะต้นเดียวจากต้นนี้
เนี่ยต้นที่เห็นต้นที่เห็นอาจจะ เล็กกว่านี้อีกมั้งที่มาเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เล็กกว่านี้ประมาณ 4-5 ใบนะคะรอบที่แล้ว
ใช่
แล้วเขา อันนี้คือแม่เขา แล้วทำจำนวนออกมาได้แบบนี้ทุกคนเต็มตู้
ใช่ครับ อันนี้แม่เขา
ว้าวเลยนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตู้นี้นะคะ เป็นตู้ของน้องเพชรพลอยชมพูทั้งหมดเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูกันอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะคะ สวยงามปังปุริเย่มากเลยนะคะคุณผู้ชม สุดๆนะคะนี่ความหวานบอกเลยว่าหวานทะลุมิติเลยตอนนี้หวานไป3โลกเลยนะคะคุยกันนิดนึง
ครับ
ตรงเนี้ยน้องเพชรพลอยชมพูเขา มีที่มาที่ไปยังไงเขาได้มายังไงคะต้นนี้
ที่มาจริงๆอ่ะมันเป็นลูกไม้
อือฮึ ค่ะ
เป็นลูกไม้ต้นที่ว่า จะคล้ายไปทางเศรษฐีสุพรรณ
อืม
แต่ไม่ใช่เศรษฐีสุพรรณนะเป็นลูกไม้
ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลูกไม้เม็ดนะ ลูกไม้เม็ดแล้วเราผ่า
อืม
แล้วก็มาได้เขา
ลักษณะคือผ่าแผงจากลูกไม้
ใช่
โอ
แต่ลูกไม้ต้นนั้นอ่ะมันคล้ายเศรษฐีสุพรรณแต่ไม่ใช่เศรษฐีสุพรรณ
้ แต่ไม่ใช่เศรษฐีสุพรรณ
ใช่
อ๋ออันนี้คือต้นนี้เขาผ่าแผงมาจากลูกไม้ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับเศรษฐีสุพรรณ
ใช่ครับ
ผ่าแผงออกมาได้ลักษณะที่เป็นต้นแม่ต้นนั้น
ใช่
ที่เราเห็นข้างในนะคะทุกคนแล้วก็ต้นแม่ต้นนั้นก็ผ่ามาได้ลูกแบบนี้
ใช่ครับผม
ทั้งหมดเต็มตู้นี้นะคะเขามีชื่อว่า เพชรพลอยชมพูนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับไม้ใหม่ของสายล่าบอนสี
ครับผม
ปีนี้ 2566 ความหวานน้ำตาลขึ้นแน่นอนนะคะคุณผู้ชมหวานน้ำตาลขึ้นตาแน่นอนนะคะพี่ทอมอ่ะโอเคอันนี้ฝาก
<laughs> ครับ
เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วตอนนี้สายฝนก็กำลังโปรยปลายลงมานะคะคุณผู้ชมชุ่มฉ่ำเลยไอ้ที่ใส่หมวกไม่ใช่ร้อนนะแต่กันฝน <laughs> นะคะ
กันฝนใช่ไหม
โอเคพี่ทอมไปดูต้นต่อไปเลยนะคะ
ต้นต่อไป
ลูกไม้ใหม่
ลูกไม้ใหม่
ที่จะนำเสนอพวกเรา มาคุณผู้ชมตากล้องค่ะแพนมาดูใกล้ๆนะคะ
อันนี้เป็นลูกไม้เม็ดเหมือนกันครับ
โอ้โห
กำลังฟอร์ม
ห่อขึ้นมาเป็นถ้วยอย่างนี้เลย ยังไงคะพี่ทอมช่วยอธิบายดีเทลนิดนึงสีเข้ามายังไงคะเนี่ย
อาจจะออกโทนม่วงๆ
อืม
เป็นด่างๆนิดหน่อย
ค่ะ
ลักษณะใบก็แข็ง
อือฮึ
แข็งสวยงาม เป็นบอน อาจจะกึ่งกลมกึ่งถ้วยอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเขาห่อขึ้นมาเป็นถ้วยแล้วใบกลมๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
แล้ว มีความด่างที่ชัดๆแบบนี้นะคะแต่สี ชัดเจนมากเลยน้ำตาลออกม่วงๆ
ชัดเจนครับ เงา
โอ้โห
เงาสวย
คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกไม้ของสวนสายล่าบอนสีก็ บอกแล้วว่าสวนนี้เป็นสวน ไม้พัฒนาก็คือพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
พัฒนาสายพันธุ์ ครับ
ความสวยก็จะแปลกไปเรื่อยๆแปลกตาออกไปเรื่อยๆแตกต่างออกไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โหสวยมากค่ะพี่ทอมโอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อๆไปนะคะคุณผู้ชม ให้ดูอีกครั้งหนึ่งในตู้นี้ก็คือเพชรพลอยชมพูทั้งตู้นะคะคุณผู้ชมทุกคนไปดูมุมนู้นกับพี่ทอมกันบ้างว่า
ไปดูต่อ
เขาจะมีลูกไม้อะไรใหม่ๆมาให้เราได้ชื่นชมกันบ้างนะคะ
อันนี้เป็นไม้เม็ดใบไทยครับ
โอ้โห
ใบไทย
อันนี้ก็หวานน้ำตาลขึ้นตาเลยนะคะ
พอเวลาเขาโตเต็มที่เขาใบเขาจะใหญ่มาก
อืม นี่นะคะมีความด่างออกชมพูโอรสนะคะ
ใช่ครับ
หวานๆละมุนละมุนอย่างนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นลูกไม้ทรงใบไทยนะ ก้านสูงนะคะ ใบใหญ่แบบนี้นะคะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดอีกต้นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมา
ใช่ครับ
จะได้สีสันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าโตขึ้นมาใบจะใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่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 มากครับ
ใหญ่มากๆอันนี้คือเป็นทรงใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะ ทุกคนดู
เขากำลังสาว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะให้ดูสีชัดๆนี่นะคะ โอ้โหนี่ขนาด เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านบนนะคะ นี่คือตอนนี้ไม่มีแดดเลยแล้วก็ปลายปนโดยสายฝนมาแบบบางๆนะคะ ทุกคนแล้วสีนะคะที่ไม่มีแดดเลยทุกคนสีแบบนี้
ฝนลินฝนลิน
นะคะสวยมากนะคะสวยมากจริงๆโอ้โห
อันนี้เป็นลูกเม็ดเขา จะมีหลายสี
คุณผู้ชมดูนะคะในหนึ่งใบมี
หลายสีมาก มีส้มแดงอะไรก็
โอ้โหส้มแดงเหลืองน้ำตาลมีเม็ดสีขาวๆออกชมพูแบบนี้เลยนะคะแล้วด่างสวยมาก
ว่ากันไป
มีลูกแล้วด้วยนะคะทุกคนมีหน่อมีแตกลูกมาแล้วดูนะคะอันนี้ก็คือเป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งเหมือนกัน
ครับเป็นไม้เม็ดครับกำลังจะทำอยู่
เป็นไม้เมล็ดนะคะ
จะทำ
โหว้าวเลยนะคะว้าวเลยดูใบนี้นะคะใบใหม่ล่าสุด สวยว้าวมากนะคะ หนึ่งใบมีหลากหลายสีมากๆจริงๆเลยนะคะ
กำลังจะทำ ใบยาวสีนี้กระดูกชัดค่อนข้างที่จะหาได้ยาก
โอ้โห
หาได้น้อยมากครับ
เส้นกระดูกสีแดงๆออกมาแบบนี้เลยเนาะ
ครับกระดูกชมพูอย่างนี้
ทุกคนดูนะคะดูเส้นกระดูกเขาจะแบบแดงออกมาจากสะดือแล้วจะแดงแบบกระจาย
ครับผม
นะคะ
ด่างป้าย
ไม่ว่าจะ สวยมากดูนะคะ
สวยอยู่
เป็นลูกไม้นะคะ ต้นโปรดของเจ้าของสวนเลยนะคะต้นนี้รักมาก <laughs> รักมากนะคะอันนี้เขาเป็นทรงใบ
ใช่ครับใช่ครับ ใบยาวใบยาวครับ
ยาวใช่ไหมคะ นี่นะคะทุกคนฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โหต้นนี้ว้าวเลย จากภาพวาดเลยนะคะทุกคน สวยมาแบบท่ามกลางสายฝนแบบนี้เลยนะคะฝนตกแค่ไหนเราก็ไม่ท้อนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ชมจริงๆสวยจริงๆต้นนี้นะคะได้รับรางวัลมาจากงานพฤกษาศาลายาเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นประเภท
ดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์นะคะน้องมีการันตีแล้วนะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะจากงานพฤกษาศาลายานะคะได้รับรางวัลสดๆร้อนๆมาเลยนะคะอันนี้ก็มีรางวัลการันตีแล้วนะคะ มาดูต้นนี้บ้างนะคะทุกคนโอ้โห อันนี้น่ารักมาเลย อันนี้น่ารักมาก เป็นลูกไม้ที่มีลักษณะใบ กลมๆเหมือนกันเนาะ
ใบกลมครับใบกลม
แล้วแบบใบเขาไม่ได้ใหญ่นะทุกคนแต่ใบเขาเยอะแล้วก็แบบ
ใช่ใบเล็ก
ด่างดีนะ
ครับ
น่ารักอ่ะอันนี้เป็นฟอร์มที่แบบน่ารักน่ารักนะคะทุกคนเป็น คือแบบโอ้โหน่ารักมากจริง เนี่ยถ้าทำเป็นฟอร์มกอน่าจะสวยมาก
สวยครับสวย
น่าจะสวยมากนะคะคุณผู้ชมดู
เขาไม่ค่อยได้โดนแดด
นี่ ด่างแบบนี้นะคะด่างแบบเปรอะๆเป็นคล้ายๆลายปลาคาร์ฟด้วยแหละเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ใบเล็กๆกลมๆคืออย่างเงี้ยเขาก็จะหาดูได้ยากนะ
ครับ
ใบกลมใบเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าทำฟอร์มกอน่าจะสวยมากจริงนะบอกว่าอันนี้เขาก็เริ่มเป็นกอแล้วนะกอเล็กๆทรงเล็กๆนะคะทุกคนสวยนะคะสวย
ธรรมชาติของเขา
น่ารักมากนะคะ
ธรรมชาติของเขา
แล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกันเหรอคะ
อันนี้ผ่ามาจากศิลานักปราชญ์
แผงมา
ครับ
โอ้ อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงนะคะคุณผู้ชมแต่เขาด่างสเปรดมากเลยนะ
ใช่ใช่
ด่างกระจายแบบสเปรดอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้บอกเลยนะให้ดูเลยตามภาพที่เห็นเลยนะแล้วมีแบบออกชมพู นะคะ เหลือง เขียวเขียวแบบเขียวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขียวลายหินอ่อนในต้นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมนี่ออกเหลืองแบบนี้นะคะด่างเหลืองๆแบบลายแบบด่างแบบสเปรดนี่ก็
ใช่ ครับ
สวยอีกต้นหนึ่งสวยอีกต้นหนึ่งนะคะน่าติดตามมากเป็นไม้ที่ผ่าแผงมาเหมือนกัน
ครับผม
ของที่สวนเลยนะคะ
ก็เรียกนักปราชญ์นั่นแหละ <laughs> ใช่ครับ
ศิลานักปราชญ์ แต่หน้าเขาสวยแปลกนะ
ใช่แต่หน้าเขาสวย
หน้าสวยแบบแผงๆนะคะทุกคน แล้วก็
อันนี้เป็นลูกไม้
อันนี้ก็คือลูกไม้ทุกคนโอ้โหเขาหยิบขึ้นมาแต่ละกระถางมันไม่ใช่เป็นต้นนะ
ลูกไม้
มันมาเป็นกอ
ลูกไม้ด่างป้าย
นี่นะคะนี่เป็นด่างป้าย
ใช่ปล่อยให้เขาขึ้นกอครับ
อือฮึ
ปล่อยให้ขึ้นกอไปเลย
โอ้โห
เป็นลูกไม้ด่างป้าย
สวยงามมากนะคะพี่ทอม วันนี้บาวก็จะพาคุณผู้ชมมาดูลูกไม้และก็ไม้ใหม่ๆของที่สวน
ครับ
แล้วก็ที่อยากจะให้ชื่นชมเลยก็คือตอนนี้เพชรพลอยชมพู คือน้องสวยมากแล้วอีกหน่อยน้องก็จะมีชื่ออีกไม่นานนี้นะคะพี่ทอมก็จะไปตั้งชื่อแล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะ
<laughs>
ทุกคนมาดูนี่ ตรงนี้นะคะเป็นไม้นอกตู้นะคะ ของสวนสายล่าบอนสีเบาอยากให้ชื่นชมมากๆเลย ตอนนี้คือเขาเป็นไม้ที่ปลูกไว้นอกตู้นะคะ แล้วก็ พอเวลาที่เขาเริ่มโดนฝนนะคะ ทุกคนเขาจะให้ความสวยงามแบบตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ ทุกคนโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจมากเลยนะคะ เป็นไม้ที่พี่เขาเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แล้วพอเขาได้น้ำนะคะ ได้ฝนที่ตกชื่นฉ่ำลงมา ตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ คือสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องเริ่มสวยมากนะคะ บรรยากาศแบบ ฟินสุดๆ ดูนะคะ ตรงนี้คือกอเขาแข็งแรงมากนะคะ ไม้นอกตู้ ข้อดีของการเลี้ยงไม้นอกตู้คืออะไรคะพี่ทอม
ไม้นอกตู้เนี่ยความแข็งแรงเขาแบบ จะทนต่อสภาพอากาศ ครับไม่เหมือนในตู้
ค่ะ แล้วลักษณะของหัวได้คุณภาพดีไหมคะ
มันได้เสียคนละอย่าง
อ่าฮะ
คือนอกตู้เนี่ย ลักษณะใบเขาจะไม่ดกหรอกแต่เขาได้ความแข็งแรง
อืม ค่ะ
ครับ
อือฮึ
คือ เอาไปประกวดเนี่ยไม่ได้อะ
คือในเรื่องของความแข็งแรงต้องยกให้ไม้นอกตู้
ใช่ความแข็งแรงให้นอกตู้แต่ความสวยงามเนี่ยให้ในตู้
ให้ในตู้โอเค สรุปง่ายๆก็คือเลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรง
ครับ
ได้ความแข็งแรงนะคะ ทุกคนนะคะ ตามภาพที่เราเห็นนี้เลย
สีแบบจะออกสีธรรมชาติเราไม่ต้องไปดูอะไรมันมากมายไม่ต้องไปอันนั้น
นี่ นะคะ มือต้นนี้เลยทุกคนคือสีจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่พี่ทอมบอก นี่ คือธรรมชาติสร้างจริงๆนะเขาแข็งแรงทุกต้นเลยนะ
อันนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นที่เอาไปประกวดที่ไอ้สวนหลวงมั้ง
ลักษณะใบใหญ่มากเลยเนาะ
ครับเขาเป็นใบไทยเม็ดม่วง
ค่ะ เป็นเม็ดสีม่วงนะทุกคน
ครับ
เจ๋งมากมาดูมุมฝั่งนี้กันบ้าง แพนมาดูฝั่งนี้นะคะ ทุกคนอันนี้คือเป็นนอกตู้ที่พี่เขาเลี้ยงไว้ทั้งหมดเลยนะ
เพิ่งจะฝังหัวไปประมาณสักเดือนกว่าๆ
ฝังลงไปลึกไหมคะการเลี้ยงไม้นอกตู้
ไม่ครับไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึกใช่ไหมคะ นี่นะคะทุกคนโอ้โหพอเขาเริ่มแบบว่านี่คือสายฝนกำลังโปรยปลายลงมาทุกคนมีความสดชื่นมากเลยนะ นึกภาพนะเวลาที่เราอยู่ที่บ้านตื่นเช้ามาได้เห็นบอนสีอยู่แบบนี้เรียงรายเนาะ
ครับ
สำหรับคนที่รักและชอบบอนสีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ดูใบนี้พี่ทองมันใหญ่มาก ทุกคนดู
ใบไทย
ใบไทยใบไทยคือแบบ <laughs> นี่เลยนะ
ใบไทยยุคไอ้ยุคใบไทยยุคดั้งเดิม
ใหญ่จริง โอ้โหเขาใหญ่ได้ขนาดนี้อันนี้คือเลี้ยงนอกตู้นะทุกคนเลี้ยงนอกตู้นะ แล้วดูดิ
คิดว่าตัวนี้น่าจะใหญ่กว่ามั้ง
โอ้โหแล้วดูนั่น อันนี้คืออะไร
อันนี้น่าจะใหญ่กว่า
คือใหญ่มาแบบนี้ แล้วเส้นกระดูกชัดมาก
อันนี้น่าจะใหญ่กว่า
โอ้โหดูดิอันนี้ทุกคนดูเทียบกับเจ้าของนะ ดูใหญ่จริงๆ
<laughs>
นี่แค่ใบเดียวนะมาแค่ใบเดียวนี่ใบที่สอง เนี่ย โอ้โห แล้วต้นนี้ ใบหนามาก ก้านดำแข็งแรงมากนะคะ ทุกคนไม้นอกตู้ข้อดีของเขาก็คือแข็งแรงอย่างที่พี่ทอมบอกนะ สวยทุกต้นเลยนะคะ โอเคฝนเริ่มหนักแล้ว <laughs> มาขอเข้าร่มก่อนนะคะ ทุกคน ฟินมากนะคะ ฟินมาก